เราอยู่ที่ Panda Speed วันนี้นะคะมี Mazda CX-5 2.2 XDL เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ปี 18 นะคะ คันนี้นะคะราคาเพียง 699,000 บาทค่ะ โลโก้ Mazda ออกแบบมาให้รับกับทรงของ Mazda โดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 19 นะคะ เดิมโรงงานนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ LED ตัวนี้นะที่ออกแบบมาให้รับกับกระจกนะคะ มาดูภายในกันเลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งคันปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไมล์เพียง 110,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปซันรูฟด้วยนะคะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะตัวนี้นะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ สามารถปรับตัวนี้นะคะ มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ปรับตัวนี้ลงมานะคะ จะมีแท่นชาร์จอยู่ตรงนี้นะคะ แท่นชาร์จ USB นะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับวางแก้วน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นประตูหลังไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ประตูหลังเป็นประตูไฟฟ้านะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์รอบคัน ปิดลงมากดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ปิดได้เลย รถโดยรวมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ แม็กเดิมขอบ 19 โรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะ Mazda CX-5 2.2 XDL นะคะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้น 84 งวด 10,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ สนใจเจอที่ Panda Speed ได้เลยค่ะ